สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงดังครับใจอ๋ออันนี้ก็คือมีจบหลักสูตร ebay amazon แล้วก็หลักสูตร Amazon วันเดียวถูกป่ะครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับดีครับ ถามนิดนึงครับ การวิเคราะห์สินค้าเพราะตรงนี้วิเคราะห์หมดเอาตัว ebay ก่อนเพราะว่า ebay เนี่ยเรียนเมื่อวานแล้วก็ไปทำมาเมื่อคืน ก่อนมาเรียนเนี่ยครับถามนิดนึงคนที่เรียนเมื่อวานเคยดูคลิปโอ๊ตปะ คลิปศิษย์เก่า
เคยดูบางส่วนค่ะ
เคยดูปะเคยดูบางส่วน บางส่วนก็แปลว่าพอหลายเรียนคลิปใช่ปะ ใช่ปะ
อาจจะไม่ครบทั้งหมด
อาจจะไม่ครบไม่เป็นไรหรอกมันไม่ครบหรอกมันเยอะแล้วหลังๆเนี่ย ตอนที่เห็นในคลิปที่เขียนว่าก่อนมาเรียนไม่รู้จะขายอะไร หลังจากเรียนไปแล้วของขายเต็มไปหมดตอนแรกที่เห็นในเชื่อไม่เชื่อในคลิป
ก็สงสัยว่าทำได้ยังไง
สงสัยว่าเฮ้ยมันจะจริงหรือเปล่าว่าอะไรใช่ปะ แล้วพอเมื่อวานสอนไปให้กลับไปทำการบ้านหนึ่งคืน หนึ่งคืน เข้าใจถึงอารมณ์นั้นยังครับ
เหมือนกับเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะ
โอ้ แหมดูพูดเข้าเหมือนเป็นหน้าม้าให้เลย ถามว่าเอาแต่ละคนที่เจอเจออะไรบ้างแต่ละคนบางคนบอกมันคนที่คุณเจอคือต้นทุนเท่าไหร่
ก็ของใช้แล้วที่เขาทิ้งก็มาขายได้ปกติทิ้ง
ปกติเราทิ้งป่ะปกติเราทิ้งป่ะ ทิ้งเลย
แต่ไปเจอชิ้นหนึ่งขายได้4,000 กว่าบาทเหลือเชื่อมาก
4,000 กว่าบาท ซึ่งปกติเรามองว่าเป็นของ
ขยะ
ทิ้ง คนต่อไปล่ะเจออะไร ต้นทุนพอ
ต้นทุนประมาณ100
ขายได้
ได้900
900เมื่อก่อนเคยคิดไหม
ไม่
แสดงว่าผ่านประจำป่ะเคยเห็นอยู่แล้วป่ะ
เห็นประจำเป็นเรื่องธรรมดาเลย
เห็นประจำจนเป็นเรื่องธรรมดาต้นทุน100 บาทเขาขาย900
ใช่
แต่ก่อนเห็นประจำแต่ไม่เห็นโอกาส ตอนนี้เราเห็นโอกาสแล้ว
จริงป่ะ
ใช่
แล้วฝั่งนู้นนะเจออะไรบ้างฝั่งนู้น เจออะไร
รูปวาดรูป
รูป
อัน
วาด
วาดค่ะรูปวาด drawing ธรรมดาเนี่ยค่ะก็
นี้รูปวาดเอาว่ากันรูปวาดง่ายๆ ต้นทุนอะไรดอยิ่งตอนไหนต้นทุน
ต้นทุนมีกระดาษค่ะร้อยฟอยล์กับปากกาค่ะ
กับปากกา ขายเท่าไหร่ครับ
เกือบ100 เหรียญเนาะเท่าไหร่นะ
ก็มีบางงานเขาประมูลกันนะพี่
ประมูลขายที่อะไรโดยเฉลี่ยที่เห็น
เฉลี่ยประมาณสักถ้าเฉลี่ยส่วนใหญ่ประมาณสัก20 เหรียญ
20 เหรียญแล้วราคาที่แม็กที่สุด
1,800ถ้าพี่แจ
1,800แต่ต้นทุนคืออะไรกระดาษกับปากกาป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าไอการวิเคราะห์เนี่ยถ้าเกิดคุณให้เวลากับมันเนี่ย ไอเดียเกิดป่ะ
เจอเจอ
เกิดป่ะ ถามข้างหลังสั้นๆเมื่อกี้เราเพิ่งเล่นแป๊บเดียว
ครับ
คิดว่ามีประโยชน์ไหมครับเพราะข้างหลังมีประสบการณ์ ebay บ้างละ
มีประโยชน์ครับ
มันได้ไอเดียเพิ่มขึ้นไหมฮะ
เยอะแยะเลย
ใช่ป่ะนะฮะแล้วยิ่งผ่าน iPad เป็นไงมี iPad
โอ้สบายเลยครับ
<laughs>
นอนดูเลย
ดูเพลินเลยลูกศิษย์บางคนบอกตอนแรกตั้งเป้าว่าจะดูชั่วโมงเดียว พอไปดูไปดูมาเป็นไงครับ เป็นไหม
เออ
คานเมื่อคืนเป็นไหม ตอนแรกว่าจะดูแป๊บเดียวพอดูไปมันเพลินป่ะ
พูดไปเรื่อยๆเลย
ดูได้เรื่อยๆ ดูได้เรื่อยๆมีความสุข
มีความสุขไหม แล้วอยากไปเดินตามตลาดนัดตามตลาดค้าขายป่ะ
มีแรงจูงใจขึ้นเยอะ
ครับโอเค
จะมีความสุขมากขายเดือนละ2-3 แสนแล้วเนี่ย
โอ้ย ให้มันได้จริงอย่างนั้นเถอะ อาจารย์ยังได้ไม่ถึงเลย อาจารย์ก็พออยู่ได้ อ่ะ ถามว่าต่อวิเคราะห์เป็นแล้วเขาถาม ebay ก่อน วันเวลาหมวดหมู่ keyword สำคัญปะครับ
สำคัญมาก
นะครับละเอียดนะสอนจบนะ
จบ
โปรโมชั่น เป็นสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันปะ
เจอ
เจอ
แล้วมันเย้ายวนจนโดนไหม
โดน
ถ้าเราเอามุกนี้มาใช้ลูกค้าเราต้องโดนบ้างไหม
โดนบ้างแหละ
โดนบ้างถามว่าที่นี่เน้นเราไม่ทำร้ายคนกันเองถูกปะ
ถูกต้อง
เราจะไม่ตัดราคากันถูกปะแต่
เราเน้นของแถม
อย่าพูดสิ
อ๋อ
แม่ ไม่เป็นไรพูดแค่คำเดียวพอละอย่าพูดต่อ ทำไมต้องพูดกันด้วยล่ะเดี๋ยวคนอื่นเขามาเอาไปใช้เขาก็ยิ่งหาเราก๊อปปี้เขาอยู่ เฮ้ยพูดไปไหนเลยนี้นี่ไม่รู้เนี่ยอ่ะ ถามนิดนึงการทำรูปเร็วอันนี้ทั้งสองคลาส การทำรูปเร็วเป็นยังไงครับ
เยี่ยม ประหยัดเวลา
โอเค
คนยังไม่เคยทำ
สำคัญมาก
ebay เยี่ยมไปอย่างเวลาแล้วคนทำ ebay อยู่แล้วเมื่อก่อนเป็นไงเวลาทำรูปเป็นไง ทำทีละรูปถามว่าชั่วโมงนึงเมื่อก่อนได้กี่รูป
สอง
ชั่วโมงนึงได้ไม่กี่รูป ปัจจุบันนี้ถามว่า10 นาทีได้กี่รูป
เยอะมาก
เยอะป่ะแล้วคนทำ ebay จริงๆยิ่งทำ Amazon เนี่ยโอ้โหลงกันไม่อั้นเลยอะ ทำรูปเยอะไหมครับ ทำรูปเร็วสำคัญไหมฮะ
เยอะ เยอะ
มันถึงเน้นกว่าจะเป็นเลยใช่ป่ะเราเดินไม่เป็นก็นั่งเดินกันไปดูทัวร์นะจนกว่าจะเป็นถึงจะได้ผ่านป่ะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ แพ็คของส่งของไม่ต้องพูดอะไรนะไม่มีอะไรมากมายนะครับ
โอ้มีสิ
อะไรมีอะไร
รู้วิธีประหยัดเงินประหยัดของ
ประหยัดเงินเมื่อก่อนส่งไม่เป็นใช่ไหมส่งถูกไม่เป็นนะครับโอเคก็ผมมองว่าทุกที่ต้องสอนอะไรตรงนี้ไม่ซีเรียส ถามแคตตาล็อกดีกว่าแคตตาล็อกที่นี่ที่อื่นไม่มี แคตตาล็อกเป็นไงครับต้องถามคนนี้ต้องถามคนนี้
ก็เฉียบ
ชี
<laughs> เฉียบ
วิตนี่คือวนเวียนอยู่แถวๆนี้ป่ะ ใกล้เคียงอยู่ป่ะ
ต่อไปแน่นอนครับ
แล้วมันถามว่าทำยากป่ะ
ถ้าไม่รู้ว่ายาก
เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจไงแต่พอเข้าใจแล้ว
ไม่รู้ใช่ถ้ารู้ ง่าย หมูตู้
แคตตาล็อกดียังไงสามารถ present สินค้าอื่นให้เราได้ป่ะ
หลากหลาย ครบถ้วน
ได้หมดเลยทุกอย่าง
ถูกต้อง
ไม่ขาดตอน
ใส่อะไรก็ใส่ได้
โอเค Amazon ผมรู้จะถามอะไรแฮะ Amazon ก็ปกติทั่วไปนะ Amazon ไม่มีอะไรมาก เทคนิคแล้วกันเทคนิค Amazon ที่มันซ่อนอยู่ เรื่องลูกเล่นในเรื่องการตั้งราคาค่าขนส่ง
ใช่เลยครับเพราะผมบื้อมาแต่บ้านแล้วนะ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ get ถูกป่ะ
ไม่ get เลย
แต่พอผมปลูกไอเดียว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันสามารถ make sense ให้ลูกค้าแบบมีสิทธิ์ยั่วลูกค้าได้ไหม
ใช่ครับ
ถูกป่ะการตั้งราคาขนส่งถูกป่ะหรือการตั้งราคายั่วให้ลูกค้าซื้อเป็นไงยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากหรือเห็นหนึ่งตามไม่เห็นทั้งยวง มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายป่ะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะแล้วยากไหมฮะแค่เขียนเองไม่ใช่เขียนในพิมพ์
ไม่ยาก ใช่
แค่พิมพ์เองใช่ป่ะใช่ป่ะเพราะมันเป็นการเพิ่มโอกาสป่ะนะฮะแล้วก็ Amazon ก็คืออันนี้เป็นพ่วงเพิ่มขึ้นมาคือการวิเคราะห์สินค้านะครับเพราะเป็นหลักสูตร ebay ก็แต่เป็นคูปองส่วนลดแหละเผื่อจะมาเรียนอะไรเงี้ยก็คูปองมาใช้ได้นะครับสรุปนิดนึงไอ Amazon ก็บอกว่าราคานี้โอเคละ Amazon เนี่ยก็มองว่าราคานี้โอเคละขอคนไทยถามคนที่มาเรียนเนี่ย ebay Amazon ดีกว่า ปกติ ebay 2,000 ebay amazon 2,900 4,900 รวมชิปเป็น 5,000 พอมากัน4คนเหลือคนละ 3,500 1,000 3,600 ถามว่าคุ้มไม่คุ้มครับ
คุ้มมาก
คุ้มคุ้ม คุ้ม
นี่เขาเหลือหัวละ 3,500 นะถ้ามา4คนนะครับ ข้างหลังนี่อะไรมาเป็นเยอะ 2,800 แต่นี่เขามาหลายคนหลายบ้านไม่อมมองงี้ที่หลายคนเพราะว่าบางบ้านพอมันแพงไปเธอไปเรียนคนเดียวดิ อ่ะเป็นเหรอ <laughs> ไปเรียนคนเดียวปะแต่พออย่างนี้เขาเข้าใจว่าถ้าเกิดเขาไม่เรียนคนเดียวกลับไปสอนต่อเป็นไง ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเอาง่าย win-win มาหลายคนก็ได้ตังค์เพิ่มหน่อยนึงแต่คุณก็คือรับเรียนพร้อมกันก็เอาไปสอนด้วยกันได้ปะ
เอาไปช่วยกันทบทวน
ถูกปะนะครับเพราะฉะนั้น
มาเป็นหมู่เป็นคณะคุ้ม
3,500 คุ้มไหม คุ้มถามนิดนึงสำหรับคน2คลาส2คลาสข้างหลังไม่ถาม มูลค่าที่แท้จริงอ่ะที่คุณเรียนใน ebay Amazon 2คลาสเนี่ยมูลค่าตกมันเหลือ 3,500 ถามว่าคุณคิดว่าราคาเต็มเท่าไหร่ที่คุณกล้าจ่ายอ่ะถามคนเดียวพอ ถามคนเนี้ย คิดว่าเท่าไหร่
ที่ได้มาราคาตลาด
มูลค่าควรจะเป็นเท่าไหร่
น่าจะขั้นต่ำ15,000
ให้ 15,000 เลยป่ะ2คลาสนี้แต่คุณจ่าย
สงคราม
3,500
ถูก
จบแล้วจบแล้วกันนะ 15,000 หรือ 3,500 จบนะครับจบเลยคลาสนี้ถามว่าเราพาไปโอ๊ยแต่คนแถวนี้กันเองอ่ะรู้ร้านอยู่แล้วอ่ะ เคยไปกินกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม่ค่อยได้ไป
ไม่เคยเหรอครับ เห็นพูดว่าเคยไปกิน
หมายถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่
ผมไม่เคยอาจจะเคย
ผมมาเคยผมมาเคย
5 ปีที่แล้วมั้ง
วันนี้แดนนี้เคยอ๋อ5 ปีเคยมากินนานแล้วนะครับ
อืม
ก็เนอะเราเน้นด้วยที่นี่เราเน้นเรียนสนุกเรียนฮาแล้วก็ของกินอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศดี เชิญ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ